สวัสดีครับเพื่อนๆสบายๆสไตล์เราพากินครับผมเอาอีกแล้วเราสั่งน้ำพริกมาจากร้าน น้ำพริกครัวคุณยาย ตลาดมารวยปิ่นเกล้าครับผมมาอีกแล้วเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราสั่งอะไรที่เราไม่ได้กินแล้วก็มันลดราคาพอดี ก็วันนี้มีข้าวคลุกกะปิทรงเครื่องจาก 78 บาทเหลือ 72 บาทครับผมลดไป 6 บาท ข้าวคลุกกะปิห่อไข่คราวที่แล้วเราสั่งมาแล้ว อันนี้คือราคาเดิมของเขาก็คือ 66 บาทไม่ลดราคา แล้วก็ข้าวปลานิลแกะของน้องนโม 61 บาทจาก 68 บาท แล้วก็ค่าจัดส่ง 23 บาท มันรวมลดไปประมาณ 30 บาทอะรวมทั้งหมด 192 บาทครับ เดี๋ยวมากินด้วยกันครับ มาแกะมาดูกัน คราวที่แล้วถือว่าดีเลยฮะ ร้าน แล้วก็มีติดอยู่กล่องอยู่เนาะว่า ครัวคุณยายอะนะ น้ำพริกครัวคุณยาย ใช่แล้วล่ะ น้ำพริกครัวคุณยาย มีช้อนมาด้วย ใครอยู่แถวนี้ลองสั่งมานะ คราวที่แล้วสั่งมาก็กว่าจะกินหมด โอ้โห หลายวันเลยนะ เยอะมาก ก็เลยตอนแรกจะกินแค่ข้าวคลุกกะปิทรงเครื่อง แต่ว่ามันแอดสั่งเพิ่มได้ รวมๆแล้วมันก็ดูน่าจะแบบหลายบาทก็เลยแบบเอาข้าวคลุกกะปิห่อไข่มาดีกว่า เพราะว่ามันเหมือนได้ข้าวอีกกล่องนึงเลยเพื่อน ข้าวคลุกกะปิห่อไข่ฮะเนี่ย อันนี้ 62 บาท เฮ้ยไม่ใช่ 66 บาท ขอโทษขอโทษ อ่ะเดี๋ยวเอาเรียงไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าไม่ร้อนเราไปเวฟ เพราะว่าเราสั่งมาตอนประมาณบ่ายหนึ่ง ใช่ สั่งประมาณบ่ายหนึ่งเขาก็มาส่งประมาณบ่ายเกือบบ่ายสองนะ หรืออาจจะเร็วกว่านั้น แต่ตอนนี้เรากำลังจะกินตอนประมาณเกือบ 4 โมงครึ่งนะฮะ อาจจะต้องเอาไปเวฟหน่อย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะกินแบบนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเวฟเนาะ อ่ะ มาดูห่ออื่นของน้องนโมว่า โอ้ อันนี้เป็นน้ำพริกกะปิทรงเครื่องแน่เลย เฮ้ย ข้าวคลุกกะปิทรงเครื่องแน่เลย มีหมูหวานด้วย อ๋อ มีเด็กอยากออกกล้องด้วยเพื่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เร็ว สวัสดีครับก่อน วางของก่อน วางของก่อน โอ้โอเค โอเค โอเค let's go let's go ไง let's go let's go ดิ let's go ยังไง พูดก่อนเร็ว let's go let's go โอ้ let's go โอเค <laughs> let's go ให้เรียกพ่อให้เรียกแม่ป๊าป๊าแบบนี้ไม่เรียก เรียก let's go ได้ let's go ชัดเชียว พร้อมไง พร้อมออกเดินทางอ่ะ โอ้ มีผักทรงเครื่องมาด้วย นี่กระมังผักแบบทรงเครื่องนะ 20 บาท ถ้าเราแอดเพิ่มมานะ แล้วก็มีชะอมก็ 20 มั้งไข่ต้ม 7 บาท ไข่ดาว 10 บาท อะไรเงี้ย อันนี้คราวที่แล้วก็มาประมาณนี้แหละ แล้วก็ปลาทู เฮ้ย มีปลาทูทุกเซตเลยเหรอ จริงดิ เหรอ แต่ปลาทูถ้าซื้อเพิ่มมาตัว 20 บาทนะเพื่อน ปลาทูที่นี่ดีนะ อ๋อ อะไร ฮะ อ๋อ อยากกินข้าว อยากกินข้าวหรืออยากกินช้อน อยากได้ช้อน อันนี้เป็น ว้าวข้าวปลาแกะของน้องนโมมีไข่มาด้วย เอาไหมเดี๋ยวป้อนให้กินเอาไหม เอาเปล่า ป้อนให้ก่อนเลย โอ้ยปลามาแบบ โอ้ยปลามาแบบนี้เลยเพื่อน ครึ่งตัวเลยแกะมาแบบพร้อมปลาแกะอะให้นโมก่อนนโมชิมไหมเดี๋ยวปลาช้อนให้เดี๋ยวปลาเปลี่ยนช้อนก่อนเพราะว่าช้อนพลาสติกจะบาดปากหนูนะครับ แป๊บหนึ่งให้เด็กก่อน อันนี้ข้าวปลาแกะนี่ก็เป็นน้ำจิ้มของข้าวปลาแกะจำได้ไหมมีน้ำพริกกะปิแล้วก็มีซีฟู้ดแล้วก็มีอะไรนะน้ำปลาพริกเนาะของน้องนโมไม่น่าจะต้องใช้แล้วก็มีไข่2ใบอันนี้61บาทฮะจาก68 ก็ลดไป7บาทมันมีเขียนอยู่แล้ว
อยู่
10% อ่ะเดี๋ยวป้อนเขาก่อน อ่ะห้ามคายนะลูกกินข้าวเสียดาย อ้าว กินปลาเป็นไง ใช้ได้ไหม ไม่เผ็ดไม่เผ็ดข้าวปลาแกะไม่ใช่ใส่อะไรเลยเข้าใจไหมเดี๋ยวใส่คอสฝาเขียวให้โอเคไหมโอเคไหม โอเคป่ะครับ Let's go เปล่า Let's go ยังไงLet's go อย่างนั้นโอเคโอเค เฮ้ยเนี่ยเพื่อนๆคือนี่ก็น่าเป็นชุดผักรวม20อะมั้งอ่ะเดี๋ยวมาดูห่อนี้กันห่อนี้น่าจะเป็นข้าวคลุกกะปิรวมมิตร ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวคลุกกะปิทรงเครื่องคือเขามีปลามาทุกกล่องเลยเหรอโอเค เนี่ยของต่อ66บาทข้าวห่อไข่น้ำพริกปลาทูนะนี่คือน้ำพริกปลาทู แล้วก็มีปลาทูแล้วก็มีผักตรงนี้66บาทนะมีอะไรเนี่ย มะเขือทอดชะอมทอดแล้วก็มีไข่ ห่อ มาเนี่ยห่อข้าวคลุกกะปิมาอีกนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูไอ้ข้าวกะปิทรงเครื่องกันแต่เขาก็น่าจะมีผักมาให้ทุกชุดใช่ป่ะ เนี่ยอันนี้ของข้าวปลาแกะหรือเปล่าหรือว่าเป็นของอันนี้ อันนี้เขาแยกถุงมานะอันนี้เป็น ข้าวคลุกกะปิทรงเครื่องโอ้มีปลา มีหมู แล้วก็นะเดี๋ยวเอามาจากกล่องก่อนไม่รู้ว่าเป็นผักของอันนี้หรือว่าเป็นผักแต่ข้าวปลาแกะไม่น่ามีผักหรอกว่าไหม อันนี้มัน ข้าวคลุกกะปิทรงเครื่องว้าวผมมาเมืองเหลืองเลยว่ะไม่น่าว่ะของต่อไม่น่ามีผักน่าจะเป็นชุดของ เนี่ยของน้องนโมข้าวปลาแกะเพราะว่า เขาแยกถุงมาเพื่อนสองข้าวห่อไข่กับข้าวปลาแกะอยู่ชุดเดียวกันโอ้โหอลังมากอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นแบบนี้เพื่อนข้าวคลุกกะปิก็น่าจะมีแค่นี้ อ๋อแล้วก็มีกะปิมาเหมือนกันนี่เป็นแบบนี้ชุดหนึ่ง ข้าวคลุกกะปิทรงเครื่อง78บาทเหลือ72บาทนะเพื่อนโอเคครับขออนุญาตรับประทานอาหารวันนี้ครับมาทานกัน มา รวมๆ ไอ้นั่นเคี้ยวหมดปากหรือยังไม่รู้ หมดปากยัง อ๋อหมดแล้วโอเคป้อนให้ใหม่เดี๋ยวใส่ซอสฝาเขียวให้ด้วยโอเคไหม Let's go ก่อน Let's go ผมวิ่งหนีเพื่อ Let's go ก่อนเร็วๆโอเค
อีกู
<laughs> Let's go I คืออะไรวะฮะ
ปังกะ
Let's go I คืออะไรอ่ะ Let's go I อ่ะคืออะไร อย่าลุยมาเดี๋ยวมันมีของเห็นไหมเนี่ยของมันเยอะที่มันไม่มีลูกรอแป๊บนึงรีวิวแป๊บนึง ข้าวปลาแกะก็เคยกินแล้วอันที่ไม่เคยกินคือนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเราใส่อันนี้ให้เขาหน่อยดีกว่า ซีอิ๊วขาวเนาะจะได้มีรสชาติโอ้ส่งเสียง คลุกหน่อย น่าจะยังถึงเวลาเขายังหิวหรือยัง ใส่ไข่ให้หน่อย กับปลา เอ้า เอ้ย โอเคป้อนยากหน่อยฮะต้องใช้สองมือโอเคเคี้ยวละอ่ะ ตอนเมื่อกี้ไม่ยอมงับเข้าไปไงโอเคแม่เดี๋ยวมารีวิวของเราดีกว่าเดี๋ยวที่เต็มมันแม่ ผักนี่เราต้องอันนั้นไว้นะอย่าให้อบไว้เดี๋ยวผักจะเสีย ถอยก่อนได้ไหมลูกมันไม่มีพื้นที่เลยอ่ะลูกเอ้ยขอป้ารีวิวแป๊บนึง ข้าวปลาแกะก็ปกตินะแต่ไม่อยากไปชิมของเขาเนาะเราเคยรีวิวไปแล้วแต่วันนี้เรารีวิวอะไรที่เราไม่เคยรีวิวอ่ะก็เป็นข้าวคลุกกะปิทรงเครื่องแล้วกันมาเพื่อนๆขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้ครับอันนี้ของน้องน้ำโมไงเขากินอะไรไม่ได้เลยเพราะมันเผ็ดหมดเลย อ่ะอันนี้ค่อยว่ากันเขากินนี่ก็ดีแล้วเอาใส่กับซีอิ๊วเนาะ ฮะอะไรเผ็ดหมดยังไงเผ็ดยังไง ไหนเผ็ดยังไงทำท่าเผ็ด หันหน้ามาสิไม่เห็นสิคนอื่นเขาไม่เห็นสิทำหน้าเผ็ดหน้าเผ็ด แล้วก็ถือของเต็มเลยอ่ะถือมาทำไรป้าจะวางของตรงนี้มันยังวางไม่ได้หนูเห็นไหม หนูเห็นไหม เอ้า ถอยไปก่อนเสียเวลาป้าเนี่ยที่ป้าจะเต็มแล้วมา เดี๋ยวต้องเอาอะไรแทรกหลบก่อนดีกว่า อ่ะเอาปลาออกมา แต่ดูสีเหลืองๆนี่ต้องหวานแน่ๆเพื่อนๆแล้วก็เอาช้อนเล็กตักหมูหวานนะแล้วก็ช้อนเล็กตักน้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิมันก็คือตัวเดียวกันเมนเดียวกันหมดทำดีๆลูกเดี๋ยวเหยียบข้าวลูกไม่มีที่วางเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้เรารีวิวไปแล้วข้างล่างไงแต่อันนี้ข้างบนเนี่ยเรายังไม่เคยรีวิวเดี๋ยวเราชิมก่อนไปสลับข้างหน้าไปชิมกันครับ กินไป3 คำแล้วเว้ยเพื่อน ชอบไม่มีที่วางเดี๋ยวมายืมวางตรงนี้ก่อนนะ ปิดพัดลมให้ป้าหน่อย ใช้ได้หรือเปล่า เป็นไหม ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรป้าปิดเอง พัดหัวกระจายหมดแรงเกิน ไปเถอะ ดีครับ ไป กินกันเลยแล้วกัน เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อน แต่มะม่วงมันดูสีเหลืองๆว่ะ อ่ะเดี๋ยวชิม ก่อนโอ้ยเยอะเหมือนกันนะดูที ทำดีๆทำดีๆห้ามตักกินเองนะไม่ได้ป้าวางไว้ก่อนเดี๋ยวจะป้อนทีอย่างนี้แม่งเสือกกินเร็วอีกเว้ยพอเราจะรีวิวไม่ได้รีวิวเดี๋ยวป้อนข้ามก่อน มันชี้เลยเหรออยากกินเหรออร่อยเหรอ อันนี้เพื่อนๆมีอะไรบ้างมะม่วงมีมะม่วงเหลืองๆแครอทมีไข่ด้วย หอมแดง กุนเชียง แล้วก็ ถั่วฝักยาวประมาณนี้ ไข่อ่ะโอเคให้ดูว่ามีอะไรบ้าง มันก็เมนข้าวคลุกกะปิปกติเนาะ อ่ะเดี๋ยวลองชิมกันขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้ครับ คือปกติข้าวคลุกกะปิมันจะไม่มีปลาทูเนาะแต่นี่เขามีปลาทูมาด้วย ปลาทูร้านนี้ไม่เค็มแต่ไม่รู้วันนี้เค็มเปล่าวันนั้นสั่งมาครั้งแรกอันนี้ครั้งที่2ชิมครับ นะครับโอ้โหแจกเยอะว่ะ ตามคาดอะ ม่วงมันเหลืองๆเงี้ย มันคงไม่ใช่ฤดูกาลที่มะม่วงเปรี้ยว มะม่วงสุกอ่ะเพื่อน เขาคงหายาก ปกติข้าวคลุกกะปิอ่ะ วันนี้นี่มีมะนาวด้วย อ่ะครับอย่าบ่นกินไปเถอะมันคง นอกฤดูอ่ะใส่มะนาวไป ก็ หมูหวาน หมูหวาน หมูหวานเยอะนะเนี่ยดูดิ โอ้ดูดิ นี่ตักเต็มช้อนยังอันนี้อยู่เลยปุ๊บราดแบบหมูหวานราด โหเยอะว่ะราดปั๊บ เยอะนะ โอ้โหอย่างนี้ก็ดูแบบโอเคนะ ให้เยอะจริงนี่ตักยังเยอะอยู่เลยเยอะจริงๆแน่นๆคราวนี้ก็เรื่องปริมาณแน่นอนอยู่แล้วนะ ลองดูนะตลาดมารวยนะ น้ำพริกครัวคุณยายให้อภัยเรื่องมะม่วงได้ ดูไปลุยเพื่อน ดูสิวยังไม่หายอ่ะโอ้ยหอกแบบใหญ่จริงๆอ่ะดูดิเยอะ อ่ะกินครับ เฮ้ยมายืนอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ยดู เอาอะไรของแกเนี่ย เฮ้ยทำไมวันนี้แบบทำไมชอบขัดขวางการรีวิววะ มา วันนี้ไข่ใหญ่มาก มาครับเพื่อนทานด้วยกันครับ ที่เต็มก่อนนะว่า ข้าวคลุกกะปิ พอบีบมะนาวไปเนาะ ได้ ปลาหน่อยไหม มาดูกันวันนี้ปลา เค็มไหม ปกติซื้อปลาทูแถวนี้นะ เค็มหมดนะ มันอยู่ที่การต้มเขาอะนะ ว่าเขาใส่เกลือใส่อะไรบ้างเห็นไหม ต้มแล้วว่ะ ที่ร้านนี้เป็นน้ำพริกปลาทูนะ แล้วก็ปลาทูทอดเขาไม่เค็มเหมือนเดิมดี อร่อย เอาพริกกะปิราด เฮ้ยโคตรดีเลยว่ะมีพริกขี้หนูด้วยอ่ะ อยู่ในนี้นะเพื่อนไม่ใช่มีแค่ถั่วนะมีพริกขี้หนูอยู่ในนี้ด้วย เราปัดพริกขี้หนูมา นึกว่ามีแค่ถั่วฝักยาว นี่ถ้ามะม่วงเขาแบบไม่สุกนะมันจะแบบฟินมากเลยนะ แต่ว่าเราอยากตัดเปรี้ยวเราก็ใช้มะนาวบีบแทนได้อย่างเงี้ย โหทุกอย่างเครื่องมันครบอะดูดิ มาเพื่อน โห มา คำใหญ่ๆ ดี จากการดึกแล้วมันป้อนข้าวก่อน เอาไป9 เต็ม 10เลย เสียตรงมะม่วงมันงั้นได้10 เต็ม อะไรจะเอาอะไร ต้องการอะไร ต้องการอะไร ข้าวไหม จะก้มต่ำเพื่อ ไม่ได้เอารถมาใส่เนื้อไม่ได้มากินข้าวก่อนปะกินข้าวดีกว่าคนเก่งอ่ะปากเอาเร็วๆไม่ดื้อเอาเร็วๆ เก่งมากใส่หัวใส่หัว เดี๋ยวค่อยเล่นตรงนี้แบบหนึ่งลูกไหนชี้อะไรไหน อ๋อเอาอะไรชี้มั่วซั่ว สรุปว่านี้ดีนะ เดี๋ยวเราลองชิมไอของเราดูดีกว่าว่าเป็นไงไม่มีที่เดี๋ยวแป๊บนึงลองชิมดูว่ารสชาติจะแบบดีเหมือนเดิมไหม อร่อยดีบวกเยอะด้วยนะชุดนี้ ใครอยู่ใกล้ปิ่นเกล้าแถวจรัญนี่สั่งเลยต่ออยู่จรัญ37นะ จาก78บาทเหลือ72บาทนะโอเคถ้าสั่งหลายๆกล่องก็คุ้มอยู่อ่ะ โอ้ยยกไม่ไหวหนักหนักหนักถ้าอยากกินผักก็สั่งชุดนี้ ข้าวห่อไข่นี่ปลาทูอีกต่างหากเนี่ยเพื่อนๆเซ็ตผัก20บาทก็เหมือนเดิมแตงกวา กวางตุ้งกะหล่ำแล้วก็แครอท ถ้ามันตัดไปก็คือนั่นแหละฮะที่เต็มนะนี่มันคือตัวเมนเดียวกันนะมากินปุ๊บ ราดเข้าไป คราวที่แล้วต่อสั่งนี้มากินแหละอร่อยอยู่คุ้มอยู่จุดเนี้ย บอกเลยว่ามะเขือร้านนี้อร่อย อร่อยเหมือนเดิมเยี่ยม ผักหน่อยอย่าลืมมาสั่งมากินกัน